ตัวนี้เป็นกล้อง auto focus นะคะ เป็นกล้อง compact ใช้ถ่าน CR123A นะคะ 2 ก้อน ตามเซเว่นก็จะมีขายนะคะ เป็นของ Panasonic วิธีการเปิดก็ใช้เหรียญหมุนเปิดออกค่ะ ไปตามรูปแพ็กแมนที่เป็นอ้าปากเปิดเนี่ย แล้วเราก็ใส่ถ่าน มันจะมีขั้วบอกเนี่ยค่ะว่าอันไหนลบ อันไหนบวก แล้วก็ใส่ตามไปเลย เสร็จแล้วลองเปิดฝาดูเปิดกล้องดูนะคะว่าไฟเข้าไหม เปิดตรงนี้ค่ะ แฟลชออกไหม ลอง zoom in zoom out ก่อนที่จะใส่ฟิล์มนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในโหมด auto focus ก็คือถ้าแสงน้อยเนี่ยแฟลชจะออก ถ้าแสงเยอะแฟลชจะไม่ออก แต่ถ้าเราเลือกจะแบบเปิดปิดแฟลชเองก็ได้นะคะ อันนี้แฟลชก็จะไม่ออก การใส่ฟิล์มนะคะ เปิดฝาออกมาค่ะ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นหางฟิล์มนะคะ ก็คือส่วนที่โดนตัดให้เว้าเนี่ย แล้วก็ส่วนตัวฟิล์มนะคะ เราเอากลักฟิล์มเนี่ย อันนี้เรียกกลักฟิล์มนะคะ ใส่ลงไปฝั่งนี้ ดึงหางฟิล์มค่ะ พาดลงไปในช่อง film tip เนี่ยค่ะ ที่เป็นแถบสีส้มก็คือช่องสุดท้ายนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีฟันเฟืองเล็กๆ เรียกว่าหนามเตยอะเราระหว่างพาดไปอะเราวางฟิล์มร่องฟิล์มกับหนามเตยให้มันตรงกันแบบนี้ด้วยนะคะ ดึงหางฟิล์มไปให้สุดเลยนะคะ มองจาก top view เนี่ย ก็คือให้มองไม่เห็นหางฟิล์มเลยครับ เพื่อป้องกันแบบให้ฟิล์มมันแบบไม่ดูดอะเพราะว่าถ้าดึงสั้นเกินไปฟิล์มมันจะไม่ดูดนะคะ แต่ถ้าใส่แบบพอดีพอดีเนี่ย เวลาเราปิดปุ๊บ มันก็จะดูดไปแล้วก็จะขึ้นเลขหนึ่ง พอขึ้นเลขหนึ่งปุ๊บก็แปลว่าแบบฟิล์มมันเริ่มทำงานและเราพร้อมถ่ายนะคะ ก็เล็งแล้วกดถ่ายได้เลย แต่ถ้าแบบมันไม่ดูดเข้าไปนะคะ เราก็แค่เปิดฝาใส่ใหม่ค่ะ แต่ถ้ากดถ่ายไปแล้วเนี่ย ฟิล์มขึ้นนับเลขอะไรไปแล้วเนี่ย ไม่ควรเปิดห้องฟิล์มนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แสงอะเข้าไปในโดนแผ่นฟิล์ม ซึ่งมันจะทำให้รูปอะเสีย แผ่นฟิล์มเนี่ยมันไวต่อแสงนะคะ ถ้าแบบโดนแสงเนี่ยมันจะเสียเลย ดังนั้นระหว่างถ่ายห้ามเปิดฝาหลังค่ะ ก็ถ่ายให้หมดม้วน ให้ฟิล์มมันกรอกลับเข้าม้วนเอง ก็ค่อยเปิดฝาหลังเอากลักฟิล์มออกไปถ่ายนะคะ เราจะมารู้จักฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็คืออันดับแรกคือการซูมกล้องตัวนี้เลนส์นะคะ 35-70 เวลาเราซูมเนี่ย มันก็ซูมได้ปกติค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาซูมระยะเลนส์เนี่ย มันจะบอกบนจอมอนิเตอร์อันนี้เลยนะคะ ตามนี้นะคะ แล้วก็การเปิดปิดตรงนี้นะคะ อันนี้คือระยะ macro นะคะ ปุ่มสีเขียวอะเวลาเรากดปุ๊บ มันจะแบบซูมไประยะที่แบบ 70 นะคะ มันคือแบบซูมไประยะที่ใกล้ที่สุดกับวัตถุอะค่ะ เขาเรียกว่าระยะ macro นะคะ สัญลักษณ์ก็คือเป็นรูปดอกไม้เนี่ยนะคะ อื่นๆก็คือปุ่มข้างๆ viewfinder เนี่ย AF คือโฟกัสค่ะ ถ้าแบบโฟกัสมันแบบมันไม่นิ่งอะ AF มันจะกระพริบนะคะ แล้วก็แฟลชค่ะ ถ้าแบบอยู่ในที่แสงน้อยอะ เห็นไหมคะว่าอยู่ในที่แสงน้อยปุ่มสีแดงจะกระพริบ มันก็จะเตือนเราว่า เอ้ยแสงน้อยนะ ควรจะเปิดแฟลชอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราอยู่ในโหมด auto อะก็ไม่เป็นไร เพราะว่ากล้องก็จะคำนวณให้ว่าแฟลชควรจะออกนะคะ แต่แบบบางทีเราอยู่ในที่คนเยอะหรืออยู่แบบ อยู่ในที่สาธารณะเราอาจจะแบบกลัวรบกวนคนอื่น เราก็อาจจะปิดแฟลชได้นะคะ เนี่ยค่ะ ปิดแฟลชก็คลิกตรงโหมดให้มันขึ้นเป็น flash off สัญลักษณ์ flash off แบบนี้นะคะ อันนี้คือถ่ายย้อนแสง Shutter B Shutter B คือการถ่ายแบบดวงดาว การถ่ายไฟเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบม่านชัตเตอร์มันจะเปิดค้างไว้นะคะ เพื่อให้แบบแสงเข้ามามากขึ้น เหมาะกับการแบบถ่ายในที่มืดมากๆนะคะ แต่มือเราก็ต้องนิ่งมากๆเหมือนกัน ไม่งั้นแบบมันจะสั่นๆ เป็นเหมือนเส้นแสง ลองนึกภาพว่าเป็นเหมือนแบบเราเอาไฟฉายไฟเย็นอะวาดเป็นรูปตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนั้นนะคะ มันสามารถแบบเขียนเป็นคำๆได้ เพราะว่าคือชัตเตอร์มันจะค้างอยู่นานมากกว่าจะงับลงมานะคะ อันนี้การตั้งวันที่นะคะ ก็อยู่ตรงโหมดนี้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการใส่วันที่ แล้วก็กดตรงโหมดให้ขึ้นขีดๆแบบนี้วันที่มันก็จะไม่ปรากฏ แต่ถ้าเราต้องการใส่ แล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ เนี่ยเราก็ตั้งค่านะคะ เนี่ยตั้งค่าวันเดือนปีตรงนี้ แต่ว่าปีอ่ะจะไม่ถึงปีปัจจุบันแล้วนะคะ ในกล้องฟิล์ม ส่วนมากก็จะถึง 2019 ค่ะ ตัวนี้จะเริ่มเซตไว้ที่ 87 ก็คือปีที่ผลิตกล้องฟิล์มตัวนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ เราจะให้ดูว่าถ่ายหมดแล้วฟิล์มมันจะกรอกลับเข้าม้วนยังไงนะคะ ตัวเนี้ยมันจะมี 24 รูปนี่นะคะ 24 รูป ISO 100 ถ่ายไปประมาณ 24 รูปนะคะ มันก็จะกรอฟิล์มกลับให้เราค่ะ อีกอันนึงนะคะ ปุ่มนี้ลืมบอกเป็นปุ่มแบบ ตั้งเวลาถ่ายนะคะ มันจะขึ้นเป็นรูปนาฬิกา เราสามารถตั้งเวลาถ่ายต่อเนื่องได้ถึง3ครั้งนะคะ แบบ ถ่ายแบบต่อเนื่องกัน3ครั้งนะคะ หรือว่าครั้งหนึ่งก็ได้ อันนี้ถ่ายภาพต่อเนื่องค่ะ นี่ค่ะ เราถ่ายมา22รูปแล้วนะคะ พอถ่ายจนหมดม้วนเนี่ย ฟิล์มมันจะกรอกลับให้เอง ดังนั้นระหว่างถ่ายยังไม่หมดม้วนเนี่ย อย่าเผลอไปจิ้มปุ่มกรอฟิล์มกลับนะคะ คือปุ่มนี้ ปุ่มเนี้ยมันจะทำให้ยุบลงไปในตัวกล้องเพื่อป้องกันไม่ให้เราเอาไปกด นะคะ เป็นปุ่มกรอฟิล์มกลับ สำหรับแบบเราต้องการเอาฟิล์มออกไปล้างก่อนอะไรแบบนี้ แต่ว่าส่วนมากเขาก็ไม่ทำกันนะคะ เขาก็ถ่ายให้หมดม้วนนะคะ เพราะฟิล์มมันแพง คือถ้าเราเผลอไปกดระหว่างถ่ายเนี่ย ฟิล์มมันจะกรอกลับเข้าม้วนเลยนะคะ จะทำให้เสียฟิล์มบางส่วนที่ไม่ได้ใช้ไปค่ะ การเก็บรักษาคือ ถ่ายหมดก็เอาถ่านออกนะคะ อย่าลืมนะคะ ป้องกันมันละลายใส่ตัวกล้องนะคะ แล้วก็ เก็บกล้องไว้ในที่อุณหภูมิห้องค่ะ อย่าให้อยู่ในที่แบบชื้นเกินหรือว่าร้อนเกิน แล้วก็ไม่ควรเอาไว้ในรถยนต์นะคะ รถยนต์รถอะไรก็ตามนะคะ แบบกลางแจ้งไม่ว่ากลางวันกลางคืน เพราะว่ารถมัน อบนะคะ จะทำให้กล้องอะพังได้ค่ะ